สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ธัญญ่า อาร์สยาม เคลียร์ชัด สัมพันธ์หนุ่มเศรษฐีลาว ธัญญ่า อาร์สยาม เคลียร์ชัด สัมพันธ์หนุ่มเศรษฐีลาว หลังถูกลุ้นหนักให้เป็นรักครั้งใหม่ หลังเลิกลาออฟสุพนัทเฉลิมชัยเจริญกิจ จากกรณีธัญญ่า อาร์สยาม ถูกจับตาถึงรักใหม่ หลังรุ่นพี่ลาล่าอาร์สยามโพสต์ภาพในร้านกาแฟแห่งหนึ่ง เผยภาพสาวธัญญ่านั่งคุยกับหนุ่มหล่อชาวลาว ระบุข้อความว่า ถามจริงธัญญ่า @ธัญญ่า อาร์สยาม โต๊ะในร้านมีที่นั่งแบบมีเก้าอี้นั่งด้วยกันหลายๆคน ทำไมถึงเลือกโต๊ะที่มีเก้าอี้2ตัว ย่าย่า ได้ยินไหม เรียกนะ คิดว่าพี่นั่งอยู่ตรงนี้บ้างไหม เชื่อมสัมพันธ์ไทยลาวเลยจ้าน้องสาวฉัน ล่าสุดสาวธัญญ่าได้เปิดใจถึงประเด็นนี้ผ่านรายการโต๊ะหนูแหม่มที่บอกว่า คือเมื่อ2วันที่แล้วเราได้ไปลาวกับพี่บิ๊กเอ็ม และทีนี้ก็ได้ปาร์ตี้สังสรรค์กับทีมผู้ใหญ่ทางเวียงจันทร์ เราก็ได้ไปเจอและทำความรู้จักกัน โดยพี่ลาล่าก็แกล้ง แล้วก็ทำความรู้จักกัน ถามว่าพัฒนาต่อไหม อันนี้ไม่รู้ค่ะ แต่ก็รู้จักกันไว้ เพราะความรักมันบอกกันไม่ได้จริงๆ วันนี้พูดอีกแบบหนึ่ง และพอในทางปฏิบัติจริงๆ มันจะมีการต่อเนื่องไหม เราก็ต้องลุ้นกันต่อไป เพราะมันเพิ่ง2วันเอง ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ